เมนู สั่งอะไรก็เรียกแล้วกันพี่
เลิกเล่นโทรศัพท์ก่อนไหมน้อง
พี่จะอะไรกันนักกันหนาเนี่ยฮะ จะสั่งอะไรก็สั่งแค่ทำงานนี่ก็เหนื่อยจะแย่อยู่แล้ว
ถ้าไม่อยากเหนื่อยนะก็เลิกทำงานบริการไปเถอะ
พี่ไม่ต้องมาสอนไม่ต้องพูดมากเหอะจะสั่งอะไรก็สั่งเลยลูก
เฮ้ยน้อง
อะไรอีกอะพี่
อันนี้พี่ไม่ได้สั่งอ่ะไหนน้องบอกน้องไม่จดแล้วน้องจะจำได้ไงสิ่งที่น้องทำอ่ะ มันกำลังทำให้ชื่อเสียงของร้านมันเสียหายมากนะน้อง
เรื่องมากนักนะมึง มันก็แดกนี่เถอะ สอนเก่งบนเก่งนะ เมนู สั่งอะไรก็เรียกแล้วกันพี่
น้องครับ น้อง สั่งอาหารหน่อยครับ
สั่งอะไรอะพี่
เลิกเล่นโทรศัพท์ก่อนไหมน้อง
พี่จะอะไรกันนักกันหนาเนี่ยฮะ จะสั่งอะไรก็สั่งแค่ทำงานนี่ก็เหนื่อยจะแย่อยู่แล้ว
เอ้าน้องทำไมน้องพูดแบบนี้ทำงานบริการน่ะทำไมพูดอย่างนี้
ทำไมทำงานบริการแล้วเหนื่อยไม่ได้อย่างนี้เหรอ
รู้นะว่าเหนื่อยได้อะแต่น้องทำงานแบบนี้น้องก็ต้องรู้แล้วป่ะว่ามันต้องเหนื่อยอะ แล้ว ถ้าไม่อยากเหนื่อยนะก็เลิกทำงานบริการไปเถอะ
พี่ไม่ต้องมาสอนไม่ต้องพูดมากเหอะจะสั่งอะไรก็สั่งเลยลูก เรื่องมาก
แล้วนี่ไม่โจทย์เหรอ
จะสั่งหลายอย่างเหรอสั่งมาเหอะจำได้
เอาอันเนี้ย
แล้วอะไรอีก
แค่นี้แหละ
โอ้แค่อย่างเดียวแล้วให้จดจำได้จำได้ โอ้เรื่องเยอะ
อะไรวะ
อืม
เฮ้ยน้อง
อะไรอีกอะ พี่
อันนี้พี่ไม่ได้สั่งอ่ะไหนน้องบอกน้องไม่จดแล้วน้องจะจำได้ไง
อะไรพี่มั่วปะเนี่ยสั่งเองแล้วก็จำไม่ได้หรือเปล่า
พี่เป็นคนสั่งทำไมพี่จะจำไม่ได้ พี่ว่าแบบนี้ไปเรียกผู้จัดการมาดีกว่า
โหพี่เล่นใหญ่ไปเปล่าเรื่องแค่นี้เรียกผู้จัดการเลยเหรอ
ที่น้องคิดว่าเรื่องแค่นี้เหรอสิ่งที่น้องทำอ่ะ มันกำลังทำให้ชื่อเสียงของร้านมันเสียหายมากนะน้อง นี่ถ้าคนเป็นเจ้าของเขารู้นะเขาคงไม่พอใจอ่ะที่น้องทำให้ร้านเขาเสียชื่อเสียงแบบเนี้ย
เออไม่ต้องพูดมากอะพี่เดี๋ยวไปเปลี่ยนให้ โอ้เจ้าของร้านก็ไม่ใช่พูดมากจังคุยก็เหมือนกันเนี่ย เรื่องมากนักนะมึง ก็แดกนี่เถอะ สอนเก่งบ่นเก่งนะ อ่ะเนี่ยคราวนี้ดูซิว่าถูกหรือเปล่า กินเลยพี่
พี่ว่าจานเนี้ยน้องกินเองเหอะ
จะบ้าเหรอพี่ จะให้หนูกินข้าวของพี่ได้ไง
ไม่บ้าหรอก แล้วน้องต้องกินจานเนี้ยให้หมด
นี่มันจะมากไปแล้วนะพี่จะมาบังคับให้กินได้ไงฮะ
เสียงดังโวยวายอะไรอ่ะนะ
ก็ลูกค้าคนนี้เขาเรื่องมากอะพี่กะปิ หนูเอาข้าวมาเสิร์ฟเขาก็หาว่าหนูเสิร์ฟผิดพอหนูเอาไปเปลี่ยนให้กลับมาเขาบังคับให้หนูกินข้าวที่เขาสั่งอะพี่เรื่องมากไหมอะ
เฮ้ย คุณลูกค้าครับ คุณเบล
คุณเบล
ก็เนี่ยคุณเบลเจ้าของร้านนี้
เจ้าของร้าน
ไม่ต้องตกใจหรอกนะ แล้วทีเนี้ย เธอก็รู้แล้วว่าฉันเป็นเจ้าของร้านที่นี่ ฉันขอสั่งให้เธอกินข้าวจานนี้ให้หมด ฉันถึงจะไม่เอาเรื่อง
เอากินไปเถอะ ร้านเราอาหารอร่อยเอาเลย
กินไม่ได้ใช่ไหม ที่มันกินไม่ได้ก็เพราะเธอเอารองเท้าไปคนในจานนี้ไง ทำไมถึงรู้เหรอ เพราะว่าฉันเป็นเจ้าของที่นี่ ฉันเห็นเธอผ่านกล้องวงจรปิดทั้งหมดนี่ ด้วยโทรศัพท์เครื่องนี้ไง
อ๋อ คือหนูขอโทษนะคะ คือว่าวันนี้ลูกค้ามันเยอะมาก แล้วก็หนูก็เหนื่อยมาก มันก็เลย
อ๋อ ฉันลืมเลยนะว่าเธอเหนื่อยมากอะเอางี้ ฉันว่าฉันให้เธอพักดีกว่า พักนานๆเลยพักยาวๆเลย พักแล้วก็ไม่ต้องกลับมาที่นี่อีก ออกไปจากร้านฉันเดี๋ยวนี้ไป
คือ
ไป
ค่ะ
ไง เลี้ยงลูกน้องดีแล้วเราอ่ะ